เป็นไรอ่ะเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ
ทำไม ฉันจะนอนไม่ได้นอนมันเกี่ยวอะไรกับนาย ไปไหนก็ไปเลยปะ ยืนยิ้มทำไมเนี่ยขนลุก
นี่ ที่พูดเนี่ย เพราะเห็นว่าเธอเป็นหมอนะ ต้องรู้จักหน้าที่บ้างไม่ใช่โตแต่โตแต่ไม่มีสมองแบบเนี้ย
อ้าวเฮ้ยแล้วนายดีนักหรือไงมายืนด่าผู้หญิงเงี้ย ปากหมาเหมือนเดิมเลยนะ
เฮ้ย
อ้าว
เธอเนี่ยนะโง่นี่ยังอวดฉลาดอย่างเงี้ยทำไมอ่ะเห็นฉันเป็นหมอแล้วอยากเป็นบ้างเหรอ
อีบ้า
มีอะไรกันเนี่ย
เปล่า ด่าหมาอยู่